สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ บ้านนนท์นะครับ นนท์โมคานี่นะครับ ก็วันนี้นะครับ มีโอกาสอีกครั้งนะครับ ผมพบกันเช่นเคยนะครับ บ้านนนท์ นนท์โมคานี่นะก็วันนี้นะครับ นนท์โมคานี่ของเรานะครับ ก็วันนี้จะพา นะครับทุกท่านนะครับมาชมนะครับพามาชมบ้านนะครับของเดอะมอร์โคนี่ของเรา อีกหนึ่งหลังนะครับ วันนี้นะครับวันนี้จะเป็นบ้านเดี่ยวนะครับ บ้านเดี่ยวขนาดพื้นที่53ประมาณ53ตารางวา นะครับผม3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับผม3ห้องนอน2ห้องน้ำแล้วก็จอดรถในบ้านเนี่ยได้นะครับ2คันนะครับมากกว่า2คันนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยครับทั้งหลังนะครับ หลังนี้เนี่ยเราปรับปรุงต่อเติมนะครับ ให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่หลังคานะครับ โรงรถปูกระเบื้องนะครับ กระจกนะครับ หน้าต่างต่างๆนะครับ ภายในบ้านนะครับ แล้วก็ตกแต่งภายในบ้านให้ใหม่นะครับตอนนี้ก็พิกัดนะครับ หมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านปณิธานนะครับ หมู่บ้านปณิธาน นะครับ อยู่นะครับ หลังนี้นะครับ หลังนี้อยู่ที่ตำบลท่าเกษมนะครับอำเภอเมือง จังหวัดสระแก้วนะครับ วันนี้เรามาไกลนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ออกนอกเขตโซน จังหวัดระยองนะครับ มาพอสมควรนะประมาณสัก300โลได้นะครับผมก็วันนี้นะครับพา ทุกท่านนะครับ มาชมบ้านของเราอีกหนึ่งหลังนะครับ ก็หมู่บ้านปณิธานนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าเกษม อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับ ตรงตัวของพิกัดของตัวหมู่บ้านเนี่ยนะครับ ก็ถือว่า นะครับถ้า ลูกค้าหรือผู้ที่สนใจที่รับชมคลิปตัวนี้ไลฟ์สดตัวนี้อยู่นะครับ ที่อยู่ในโซนของจังหวัดสระแก้วอยู่แล้วเนี่ย น่าจะทราบกันดีว่าตัวหมู่บ้านท่าเกษมหรือตำบลท่าเกษมนะครับ หมู่บ้านปณิธานแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่ใน พิกัดนะครับที่อยู่ใจกลางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดของจังหวัดสระแก้วเลยนะครับ ใกล้กับตัวอบต.ของตัวเทศบาลท่าเกษมจังหวัดสระแก้วนะครับ มีซึ่งบริเวณนี้เองเนี่ย มีแหล่งอำนวยความสะดวกนะครับร้านสะดวกซื้อเซเว่นโลตัสบิ๊กซีมินิมาร์ทนะครับร้านสะดวกซื้อต่างๆ แล้วก็ โรงพยาบาลประจำตัวตำบลนะครับผม ตัวนี้ค่ายทหารนะครับห่างจากตัวตลาดสระแก้วเนี่ยขับรถอยู่ประมาณสัก10กิโลเมตรนะครับประมาณ 10-15 นาทีนะครับก็ถึงตัวอำเภอสระแก้วโรงพยาบาลสระแก้วแล้วนะครับผมก็ถือว่าจุดนี้เองเนี่ย เดินทางประมาณสัก15นาทีเข้าตัวเมืองสระแก้วได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเดินทางนะครับอีกเส้นทางหนึ่งเป็นสายบายพาสตัดเส้นสระแก้วของวนครนะครับออกไปทางตลาดโรงเกลือก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้หมู่บ้านปณิธานตั้งอยู่ระหว่างเส้นกลางนะครับเส้นกลางจะมีถนน สองเส้นตัดผ่านนะครับสุขุมวิทของตัวอำเภอสระแก้วเองแล้วก็เส้นบายพาสที่จะออกไปทาง ตลาดโรงเกลือนะครับอรัญญประเทศตรงนี้นะครับก็เป็นเส้นทางที่ พ่อค้าแม่ค้าหรือนักท่องเที่ยวต่างๆที่ต้องการเดินทางไปทางตลาดโรงเกลือต้องผ่านแน่นอนนะครับซึ่งหมู่บ้านเนี่ยห่างจากถนน เส้นหลักตรงนี้อยู่ประมาณไม่เกิน1 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกนะครับผมก็ วันนี้นะครับเมื่อสักครู่ก็จะมีแล้ว บ้านของเราตรงหมู่บ้านปณิธานเนี่ยมีเป็น ปรับปรุงมาให้มีทั้งหมด2หลังนะครับบ้านเลขที่681นะครับแล้วก็หลังนี้อีก1หลังหลังที่2นะบ้านเลขที่683นะครับ หลัง681เนี่ยที่ มีการไลฟ์เดี๋ยวมันก็นี่มีไลฟ์สักครู่ไปแล้วเนี่ยจะเป็นขนาด4ห้องนอน นะครับ4ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับผมแล้วก็ปรับปรุงใหม่ทั้งหลังเช่นเดียวกันนะฮะแต่ว่าหลัง683เนี่ยจะเป็นไซส์เล็กลงมาเป็น3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับบริเวณด้านหลังที่ให้ทุกท่านได้ชมนะครับก็อันนี้บริเวณด้านในบ้านนะครับคร่าวๆนะครับก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับไปชมบรรยากาศ ของตัวหมู่บ้านรอบนอกนะครับเราก็จะพาเข้ามาชมด้านในแล้วก็จะให้ดูนะครับสภาพแวดล้อมของตัวโครงการแล้วก็ตัวภาพสภาพของตัวบ้านนะครับแต่ละจุดละจุดเลยนะครับว่าโอเคเรามีการปรับปรุงอะไรให้กับลูกค้าบ้างลูกค้า บ้านพร้อมอยู่มากน้อยแค่ไหนนะครับตัวนี้นะครับก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับให้กับผู้ที่สนใจด้วยนะครับก็ขอบคุณอย่างมากนะครับสำหรับ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับเดอะมาร์โคนีของเรานะครับก็รับโคโบเกอร์นะครับ ที่จะมาช่วยในการที่จะดูแลลูกค้าให้เรานะครับตัวนี้นะครับสามารถนะครับที่ติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลได้นะครับ 0960199692 หรือ 0895023270 นะครับทั้ง2เบอร์นะครับก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดต่างๆได้นะครับเราก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับให้คำแนะนำนะครับหลายๆอย่างนะครับก็ยินดีบริการนะครับก็ ลองเข้ามาเยี่ยมชมกันดูนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับพาทุกท่านไปชมนะครับ พาไปชมภายตัวบ้านพร้อมๆกันนะครับตัวนี้ ก็ขอบคุณสำหรับ การรับชมด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ โอเค นะครับก็ประมาณนี้ ก็ตอนนี้เองก็อยู่ประมาณสัก 14 นาฬิกานิดๆนะครับโดยประมาณก็ นะครับอากาศกำลังดีมากๆเลยนะครับ แสงแดดสดใส เจิดจ้ามากนะครับสังเกตจากท้องฟ้าได้เลยนะครับท้องฟ้าสีฟ้าฟ้าเลยนะครับแบบนี้เลยสีฟ้าฟ้าแบบนี้เลย โอเคนะครับก่อนนี่ฮะ สดๆกันไปเลยนะครับไลฟ์สดกลางบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับบรรยากาศ นะครับด้านหลังของผมก็จะเป็นถนนโครงการนะครับถนนของโครงการนะครับตัวถนนเองเนี่ย นะครับกว้างอยู่ประมาณ6 เมตรนะครับ6 เมตรแล้วก็มีฟุตบาทสองข้างนะครับรถสวนกันสบายๆนะครับรถสวนกันรถใหญ่รถกระบะรถเก๋งนะสวนกันได้สบายๆไม่แออัดนะครับแล้วก็ สังเกตนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับนี่วันนี้ก็ อยู่กันอย่างเงียบสงบนะครับช่วยกันดูแลบ้านนะครับดูแลถนนหนทางเป็นอย่างดีนะครับน่าอยู่มากทีเดียวอีกหมู่บ้านหนึ่งที่น่าอยู่นะครับผม ก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับจะสลับกล้องนะครับพาทุกท่านชมนะครับบรรยากาศไปพร้อมๆกันโอเค นะครับบรรยากาศนะครับประมาณนี้เลย นะครับก็ ด้านขวามือนะครับตรงนู้นนะจะเป็นอีกหลังหนึ่งนะครับของเราเดี๋ยวที่เราเป็นหลัง ทับ681นะครับหลังนั้นก็จะ4ห้องนอน2ห้องน้ำนะซึ่งได้ไลฟ์ภาพไลฟ์สดให้ทุกท่านชมไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ครับก็วันนี้ นะครับก็เดี๋ยวจะพามาชมหลังนี้นะครับหลังนี้ นะครับหลังนี้นะครับ หลังนี้เลขที่683นะครับภายในก็จะเป็น3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับแล้วก็ปรับปรุงใหม่ทั้งหลังเลย นะครับบรรยากาศภายนอกของตัวหมู่บ้านปณิธานนะครับประมาณนี้ นะครับถนนกว้าง6เมตรนะครับสะดวกสบายกว้างขวางนะครับไม่แออัดนะครับบรรยากาศเงียบนะครับ สงบน่าอยู่แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับเนื่องจากเป็นหมู่บ้านสวัสดิการของทหารนะครับ หมู่บ้านสวัสดิการของทหารนะครับฉะนั้น ความเป็นอยู่หรือนะครับบรรยากาศต่างๆจะนะครับค่อนข้างปลอดภัยแน่นอนนะครับตรงนี้ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย นะครับโอเค บรรยากาศนะครับหน้าบ้านนะครับประมาณนี้เลยนะครับหน้าบ้านนะครับ ก็ของเก่าเลยนะครับหน้าบ้านนะครับไม่มีโรงจอดรถบริเวณด้านหน้านะครับประตูก็จะเป็นประตูแบบเก่านะครับแบบ ประมาณหลังสีเขียวนะครับประมาณนั้นเลยนะครับก็ด้านหน้าเลยนะครับสิ่งที่เราปรับปรุงให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับก็ ประตูเหล็กนะครับเราทำให้ใหม่เรียบร้อยพร้อมใช้งานแข็งแรงทนทานนะครับเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับเหล็กใหม่ ทั้งหมดนะครับแล้วก็ต่อเติมหลังคาลงรถบริเวณด้านหน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับเราต่อเติมให้ใหม่ทั้งหมดเลย นะครับสวยๆแบบนี้นะครับด้านบนเป็นหลังคาเมทัลชีทนะครับผมบริเวณนี้ นะครับประตูนะครับด้านหน้าตรงนี้กว้าง5เมตรนะครับกว้าง5เมตรนะครับใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับรถสามารถเข้าออก ได้นะครับสบายๆนะครับ2คันนะครับ โอเค นี่ก็เป็นบริเวณหน้าบ้านนะครับด้านหน้าบ้าน หน้าบ้านของเรานะครับบริเวณนี้นะครับก็ ด้านบนนะครับต่อเติมโครงหลังคานะครับให้เรียบร้อยแล้ว นะครับนะสวยๆแบบนี้เลยครับทนทานแข็งแรงแน่นอนนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ ถัดลงมานะครับที่พื้นนะครับพื้นนี้นะฮะเราก็ปูกระเบื้องลงรถ บริเวณนี้ให้เรียบร้อยนะครับปูกระเบื้องให้เต็มเลยนะครับของเก่าจะเป็นพื้นดินนะครับพื้นดินนะครับก็อันนี้เราปรับแล้วก็ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ นะครับทำหลังคาโครงหลังคาบริเวณนี้ให้เรียบร้อยเลยต่อเติมไว้ให้เต็มนะครับแบบนี้ ปลอดภัยนะอยู่ครบแล้วนะครับต่อเติมไว้ครบเลยนะครับหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านเราก็นี่ฮะตกแต่งลวดลายทาสี ให้ใหม่นะครับ ประมาณนี้เลยแต่งไว้แบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ กระจกนะครับของเก่านะครับของเก่าจะเป็นกระจกบานไม้นะครับ สังเกตด้านซ้ายมือนะครับ บ้านข้างเคียงกันนะบานเป็นบานไม้นะบานเก่านะครับ ก็เราเปลี่ยนให้กับลูกค้าใหม่ ทั้งหลังนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ เป็นกระจกอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยทั้งประตูแล้วก็หน้าต่างนะครับ ทั้งประตูแล้วก็หน้าต่างนะครับแล้วก็มีเหล็กดัดให้เรียบร้อยนะครับ มีเหล็กดัดให้เรียบร้อยปลอดภัยแน่นอนนะครับ ตัวนี้ น่าอยู่นะครับมีลมเย็นสบายมากเลย นะครับ นะครับ ก็บริเวณหน้าบ้านนะครับ ประมาณนี้นะครับ3ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำ นะครับ ต่อเติมให้เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้บริเวณด้านข้างบ้านขวามือนะครับ ด้านขวานะครับ มีพื้นที่เหลือตรงนี้ประมาณ1เมตร ประมาณเมตร20นะครับ ตัวนี้สามารถเดินรอบบ้านได้นะครับ เดินอ้อมด้านหลังบ้าน ได้นะครับ ด้าน โอเคนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ บรรยากาศภายในหน้าบ้านของเรานะครับ ก็บริเวณนี้นะครับ เป็นบริเวณห้องนอนที่เราต่อเพิ่มเติมให้กับลูกค้า อีกหนึ่งห้องนะครับ แล้วก็นะฮะเราดีไซน์ไว้ให้นะครับ ใส่เป็นกระจกนะครับ เป็นกระจก บานสไลด์นะครับ ให้ลูกค้า2บาน ตัวนี้2บานนี้สามารถเปิดได้นะครับ สามารถเปิดจากด้านในได้ นะครับ เปิดจากด้านในได้นะครับ ทำให้บ้านดูโปร่งนะครับ แล้วก็สามารถที่ระบายอากาศจากภายนอก ภายในได้สบายนะครับ น่าอยู่นะครับ อันนี้บริเวณภายนอกของตัวบ้านนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ผมก็ฝาก ไลค์ฝากแชร์ข้อมูลดีๆนะครับ ให้กับผู้ที่สนใจด้วยนะครับ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศฝั่งด้านซ้ายนะครับ บ้านฝั่งด้านซ้ายสังเกตว่าทั้งสองฝั่งนะครับ มีพื้นที่เหลือด้านข้างบ้านนะครับเนี่ยมีพื้นที่เหลือด้านข้างบ้าน สามารถที่จะเดินรอบบ้านได้ นะครับ มีพื้นที่เหลือๆเลย สามารถที่จะใช้ประโยชน์ด้านข้างบ้านได้นะครับผม โอเคนะครับ บริเวณด้านหน้าบ้านประมาณนี้นะครับ ก็นี่ฮะเราเปลี่ยนเป็นกระจกให้ใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ ของเก่าเป็นบานไม้นะครับ เป็นบานไม้ทั้งหมดนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นกระจก ให้ทั้งหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ เหล็กดัดมุ้งลวดพร้อมนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ปลอดภัย นะครับ ตัวนี้ พาไปชมด้านในบ้านกันนะครับ โอเคนะครับ ครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับคุณกาญจนานะครับบ้านสวยจริงๆครับ ก็เราปรับปรุงให้ใหม่ทั้งหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าลูกค้า ที่กำลังสนใจดูบ้านนะครับในโซน ท่าเกษมนะครับจังอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะก็แนะนำเข้ามาเยี่ยมชมได้เลยนะครับ สวยๆแบบนี้เลย นะครับ เข้ามานะครับบริเวณเข้ามาในตัวบ้านนะครับจะพบกับห้องโถงขนาดใหญ่นะครับ เป็นตัว L นะครับ ห้องโถงขนาดใหญ่เป็นตัว L นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ภายในนะครับเราใช้เป็นโทนสีขาวนะครับ โทนสีขาวสวยๆแบบนี้ ให้กับลูกค้าเลยนะครับกว้างๆโปร่งๆโล่งสบายประมาณนี้นะครับ ห้องโถงนะครับ นะครับ ประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวขออนุญาตให้ชมห้องโถงใหญ่ๆของกลางตัวบ้านก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปชม เป็นห้องนอนนะครับ ก็นี่เป็นห้องโถงนะครับความกว้างห้องโถงตรงนี้อยู่ประมาณ7เมตรนะครับความกว้าง7เมตรนะ ก็ช่องเสานะประมาณ3เมตรนะครับ ช่องเสาประมาณ3เมตรนะครับตัวนี้ แล้วก็ เราดีไซน์นะครับใส่เป็นกระจกนะครับ บานสไลด์ให้2บานตัวนี้แล้วก็ใส่เหล็กดัด พร้อมมุ้งลวดให้ด้วยนะครับ ก็บ้านจะดูโปร่งนะครับ ขึ้นแล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า มีเหล็กดัดแล้วก็มุ้งลวดนะครับ พร้อมใช้งานนะก็สามารถเวลาอยู่ในตัวบ้านเนี่ยสามารถเปิดระบายอากาศได้เลยนะครับ ตัวนี้ มีมุ้งลวดไว้ก็กันยุงกันแมลงจากด้านนอกได้นะครับ โอเคนะครับ ห้องโถงใหญ่ๆประมาณนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตพาชมห้องนอนห้องแรกของตัวบ้าน บริเวณห้องนี้นะครับ อยู่ด้านหน้าบ้านที่เราต่อเติมเพิ่มกับให้ลูกค้านะครับ มา ตรงนี้นะครับเป็นห้องนอนขนาดใหญ่นะครับ ห้องนอนขนาดใหญ่ ใหญ่ๆเลยนะครับผมประมาณความกว้างของตัวห้องนอนมา4เมตร50นะครับ4เมตร50คูณ3เมตรนะครับ4เมตร50คูณ3เมตรนะครับ ห้องนี้ นะครับ ใหญ่ๆประมาณนี้เลยนะครับ ก็ สามารถมองเห็นนะครับ เราดีไซน์เป็นใส่เป็นกระจก บานกระทุ้งไว้ให้2บานนะครับ ตรงนี้บานใหญ่ๆเลยนะครับ ก็ ลูกค้าสามารถที่จะเวลาอยู่ในห้องนะครับนะก็สามารถที่จะเห็น บรรยากาศเห็น ทิวทัศน์ด้านหน้าได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปิด นะฮะระบายอากาศแบบนี้ได้เลยนะครับ นะเปิดปุ๊บลมเข้ามาเย็นสบายนะสังเกตจากเสียงลมนะครับ สังเกตเสียงลม อันนี้ลมธรรมชาตินะครับ นะฮะก็จะเห็นบรรยากาศด้านนอกชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้แบบนี้เลย นะครับบรรยากาศหน้าบ้านบรรยากาศข้างบ้านนะครับ แบบนี้ระบายอากาศได้ห้องก็จะไม่ร้อนนะครับ ตัวบ้านก็จะไม่ร้อน นะครับ เปิดได้ทั้งสองบ้านนะครับ ประมาณนี้ นะครับ โอเค นะครับสวยๆแบบนี้เลย ระบบไฟฟ้านะครับ เป็นเราใส่เป็นดาวไลน์ให้นะครับ เป็นระบบดาวไลน์เป็นไฟ LED ให้นะครับ ตัวนี้ 16 วัตต์นะครับ สว่างแน่นอนนะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ ก็ห้องนอนแรกนะครับ4เมตร50คูณ3เมตรนะครับ ห้องนอนขนาดใหญ่หน้าบ้าน นะครับ อันนี้เป็นห้องโถงนะครับ ออกจากห้องนอนมาก็จะห้องโถงโปร่งโล่งสบายแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะก็แดดส่องเข้ามา ลำไรลำไรนะครับ แต่ว่าไม่ร้อนนะครับ ฝ้าเราสูง3เมตรนะครับ โดยประมาณนะ3เมตรนะครับ แล้วก็มีกระจกนะครับ ระบายอากาศให้กับลูกค้าแล้วพร้อมใช้งานนะครับ บริเวณนี้ห้องโถงนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวพาชมห้องนอนห้องที่2ของตัวบ้านนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ห้องที่2ของตัวบ้าน นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะห้องที่2ตัวบ้านขนาดห้องนอนก็อยู่ที่3.50 เมตรคูณ3 เมตรนะครับเป็นห้องนอนด้านหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ดีไซน์ใส่กระจก ให้2บานพร้อมเหล็กดัดมุ้งลวดนะครับพร้อมเหล็กดัดมุ้งลวดนะครับประมาณนี้ นะครับสวยๆประมาณนี้เลยนะครับสามารถเห็นวิวเห็นบรรยากาศด้านหน้าบ้านนะครับด้านข้างบ้านได้ด้วยนะครับบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเหล็กดัดมุ้งลวดครบนะครับปลอดภัยน่าอยู่ นะครับประมาณนี้ โอเค นะครับ ห้องนอนห้องที่2นะครับถัดมาก็จะเป็นห้องนอนห้องที่3นะครับอยู่ติดกันเลยนะครับโซนหน้าบ้านห้องนี้นะครับ โอเคนะครับ บ้านเดี่ยวนะครับ53 ตารางวานะครับตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับหมู่บ้านปณิธานนะครับก็อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่3นะครับห้องนอนที่3นะครับก็ห้องนอนที่3นะครับก็จะมีกระจก2ชุดเช่นเดียวกันนะครับมีเหล็กดัดมีมุ้งลวดครบเลยนะครับตัวนี้ นะครับประมาณนี้ โอเคโปร่งโล่งสบายนะครับน่าอยู่นะครับตัวนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะครับผม นะฮะ มานะครับจะพาชมนะครับอีกโซนหนึ่งนะครับโซนนี้อยู่ด้านหลังบ้านเลยเป็นห้องครัวขนาดใหญ่ของตัวบ้านนะครับห้องครัวขนาดใหญ่ของตัวบ้าน ใหญ่ขนาดไหนนะครับประมาณนี้เลยนะครับใหญ่แบบนี้เลย นะครับใหญ่แบบนี้เลยนะครับ ก็ขนาดตัวห้องเนี่ย ของครัวเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณสัก8 เมตรนะครับ8 เมตรคูณ5 เมตรนะครับ8 เมตรคูณ5 เมตรสบายๆเลยนะครับแล้วก็ภายในตัว ห้องครัวนอกจากใหญ่แล้วนะครับก็อุปกรณ์ที่เราทำให้กับลูกค้านะครับมีเราทำเป็นเคาน์เตอร์ยาวให้กับลูกค้าเลย นะครับเคาน์เตอร์ตรงนี้นะครับยาวประมาณ5 เมตรนะครับ5 เมตร แล้วก็มีซิงค์ล้างจานให้1ชุดนะครับผมปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เราใส่ตู้นะครับ นะฮะเป็นตู้เก็บของใต้เคาน์เตอร์นะครับ ให้3บานเลยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ3บานเลยเคาน์เตอร์ยาวนะครับอุปกรณ์ครบแล้วก็ต่อเติมมาให้ครบเรียบร้อยแล้วห้องครัวขนาดใหญ่นะครับห้องครัวขนาดใหญ่เลยห้องนี้ นะครับผม นะครับในห้องครัวนี่เองนะครับก็จะมีห้องน้ำ นะครับห้องนี้นะครับห้องน้ำด้านหลัง นะครับห้องใหญ่อีก1ห้องนะครับ ห้องใหญ่1ห้องขนาดห้องน้ำนะครับก็ขนาดอยู่ประมาณ2.50 เมตรนะครับ2.50 เมตร 2.50 เมตรคูณ2 เมตร 50เช่นเดียวกันนะครับก็นี่ฮะสวยๆแบบนี้เลย นะครับใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับภายในตรงตัวห้องน้ำนะครับก็เราก็ใส่อุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับปูกระเบื้อง นะครับสวยๆให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ นะครับฝักบัวอาบน้ำนะครับปูผนังให้ชนกำแพงเลยนะครับทุกด้านเลยนะครับมีผนังมีกระจก temper นะครับกั้นนะครับโซนเปียกโซนแห้งให้เรียบร้อยนะครับสุขภัณฑ์เปลี่ยนเป็นระบบชักโครกให้เรียบร้อยนะครับ กระจกนะครับ ไม้ ราวแขวนผ้านะครับแบบนี้เลย นะครับสวยๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะห้องน้ำของในตัวห้อง ครัวด้านหลังนะครับตัวนี้ นะครับ น่าอยู่มากเลยนะครับผมตัวนี้ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถเข้ามาเยี่ยมชมตัวบ้านได้เลยนะครับตัวนี้ยินดีนะครับผม อันนี้ฮะก็ถ้าอยู่จากในด้านในบ้านนะครับมองออกด้านนอกบ้านนะครับบริเวณนี้จะเห็นเป็น ห้องโถงแบบนี้เลยใหญ่ๆแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถมองทะลุออกไปถึงหน้าบ้านได้เลยตรงนี้นะครับ โอเค ก็ บริเวณนี้นะครับเป็นห้องนอน อีกหนึ่งห้องนะครับห้องโทษนะครับเป็นห้องน้ำห้องที่2ของตัวบ้านนะครับตัวนี้ ห้องน้ำห้องที่2ของตัวบ้านนะครับก็ อุปกรณ์ที่เรา เตรียมมาให้ก็แบบนี้เลยนะครับปูกระเบื้องพื้นให้ใหม่นะครับปูกระเบื้องผนังให้ใหม่นะครับปูตัดลวดลายไว้ให้เรียบร้อยนะครับอุปกรณ์ฝักบัวนะครับผมชักโครกนะครับ แบบกดนะครับเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานนะครับกระจก ล้างหน้านะครับกระจกไว้ส่องแต่งหน้านะครับผมตัวนี้ พร้อมๆแบบนี้เลยนะครับบ้านของเรา นะครับประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับก็ บ้านนนท์นะครับนนท์โมโคนี่นะครับอัปเดตนะครับพาวันนี้ ก็ 25 เดือน 9 เนาะ2520 นะครับพาชมนะครับบ้านเดี่ยวนะครับผมหมู่บ้านปณิธานนะครับผมขนาด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับพิกัดอยู่ที่ตำบลท่าเกษมนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับพาทุกท่านชมภายนอกภายในนะครับผมเรียบร้อยแล้วก็ถ้าลูกค้านะครับหรือผู้ที่รับชมวิดีโอนี้นะครับท่านใดนะครับสนใจนะครับก็สามารถที่จะ เข้ามาดูนะครับเข้ามาลองดูเยี่ยมชมบ้านดูนะครับได้เลยนะครับตัวนี้หรือนะจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่นะครับเบอร์นะครับ 0960199692 นะครับหรือ 0895023270 นะครับทั้ง2เบอร์นะครับผม save เบอร์ก็จะขึ้นเป็น ID Line นะครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับทักไลน์ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับขั้นตอนการเตรียมเอกสารต้อง ใช้อะไรบ้างนะครับถ้าลูกค้าไม่รู้จะ เริ่มต้นต้องการมีบ้านสักหลังหนึ่งนะครับเราไม่รู้ว่าต้องการ ตัวเราคุณสมบัติเราผ่านไหมเอกสารต้องใช้มีอะไรบ้างนะครับทักมานะครับสอบถามปรึกษากันได้นะครับอันนี้ยินดีให้บริการนะครับผมอีกช่องทางนะครับสามารถติดตามข้อมูลจากเว็บไซต์ของเราได้นะครับ www.themarconipropertythailand.com นะครับก็ในเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีข้อมูลบ้านที่ดินคอนโดของ The Marconi ของเรานะครับอัปเดตอยู่ในตัวเว็บไซต์นะครับก็สามารถลูกค้าหรือผู้ที่สนใจนะครับ สามารถเข้าไปตรวจสอบข้อมูลนะครับเช็คข้อมูลดูได้นะว่ามีบ้านนะครับที่ดินคอนโดนะครับในพิกัดในรูปแบบนะครับในราคาที่ตัวเองต้องการหรือไม่นะครับถ้า พบหรือไม่พบก็สามารถที่จะทักกันเข้ามาสอบถามได้เพิ่มเติมได้ตลอดนะครับก็ วันนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมก็ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับฝากแชร์ข้อมูลดีๆนะครับแบบนี้นะครับให้กับผู้ที่สนใจก็จะขอบคุณอย่างมากนะวันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมครับก็เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมบ้านของเดอะมาร์โคนีเราอัปเดตให้ทุกท่านชมนะครับในโอกาสต่อๆไปนะวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ